Toyota C-HR ก็จะเป็น Crossover ตัวลุยที่จะมีดีไซน์ถูกใจเด็กแนว คราวนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนโฉมอย่างเป็นทางการจากฝั่งยุโรป ซึ่งเป็นประเทศที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่ง มาดูกันว่าเขาปรับกันตรงไหนบ้าง งานออกแบบภายนอกนะครับ ก็ถือว่ามีความสวยล้ำตามสไตล์ C-HR เช่นเคย แต่ก็จะมีการเข้าธีม Toyota ยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบดีไซน์แบบ Hammerhead ก็คือแบบหัวค้อน ซึ่งจะมีไฟหน้าแบบตัว C ซึ่งจะมาพร้อมกับไฟแบบ แอล อี ดี ถึง ห้า ดวงด้วยกัน และไฟเลี้ยวนั้นไม่ใช่ Sequential อีกต่อไปก็จะมาเป็นแบบรวมกับไฟหรี่ที่เห็นนี้ พร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ที่จะมีดวงเล็กอยู่ข้างในด้วย และตัวกระจังหน้าเองไม่มีครับ ก็จะมาพร้อมกับช่องดักลมที่จะมีขนาดใหญ่ ซึ่งจะรวมกันกับกระจังหน้าไปเลย ก็ถือว่าเป็นการรวมดีไซน์ได้อย่างเข้ากันได้ดีจริงๆ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี ที่ยังคงยังอยู่เช่นเคยนะครับ ไม่ได้หายไปไหนเหมือนกับรถแนวนี้หลายรุ่นเหมือนกัน สำหรับเส้นสายด้านข้างนั้นยังคงล้ำตามสไตล์ C-HR อยู่ แต่จะเหมือนว่าธีม diamond ที่เคยใช้มาก่อนนั้น ก็ถูกตัดทิ้งไป และถูกแทนที่ด้วยธีมที่เป็นแบบคล้ายๆลูกศรลูกธนูยังไงไม่รู้ ถ้าสังเกตตรงบานประตูหน้ากับตรงประตูหลังนะ หน้ากระจกเองนั้นก็จะออกแบบให้ดูคล้ายๆกับรถเก๋งมากขึ้น แต่ว่ามือจับประตูด้านบนนั้นถูกถอดออกไป แทนที่ด้วยมือเปิดประตูแบบซ่อนรูป ซึ่งจะมาในลักษณะเดียวกับรถ อี วี เลย และก็จะมีการตกแต่งชายล่างและคิ้วขอบล้อสีดำเช่นเคย ส่วนด้านท้ายเองนั้นก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ที่ดูเหมือนว่าตอนแรกจะมาเป็นแบบเส้นเดียวใช่ไหมเปล่าเลยมาแบบ Prius ก็คือมาเป็นแบบก้อนเดียวนั่นแหละ แต่ตรงกลางจะเขียนคั่นว่า Toyota C-HR รวมถึงกันชนหลังก็จะมีออกแบบให้ดูล้ำแปลกแหวกแนวฉีกสไตล์มากขึ้น และล้ออัลลอยก็จะมีขนาด สิบเก้า นิ้วที่จะดูดุดัน นอกจากนี้นะครับบนหลังคาเองก็จะมาเป็นแบบหลังคา Panoramic Glass Roof มาให้ก็คือ มีหลังคากระจกแต่ไม่สามารถเปิดรับลมได้แค่นั้นเลย ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของฝั่งยุโรปที่มีให้ แม้ว่าเมืองจีนนั้นก็จะมีมานานแล้วแต่อันนั้นก็เป็นแบบ moonroof ปกติแค่นั้นเลย แต่ถ้าเป็นรุ่น จี อาร์ Sport นะครับ ก็จะมีการปรับลายกันชนหน้าใหม่ให้ดูเร้าใจขึ้น เช่นเดียวกับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่ดูลายปุ๊บรู้เลยว่ามันคือ จี อาร์ Sport ฝั่งยุโรป เช่นเดียวกับกันชนหลังก็จะมีการปรับให้ดูดุดันขึ้น เรียกได้เลยว่า character นั้นก็เสริมความดุดันแบบได้อีกได้อีกและได้อีก ขนาดตัวถังก็จะสั้นลง ยี่สิบห้า มิลเป็น สี่พันสามร้อยหกสิบ มิล กว้างขึ้นอีก สามสิบห้า มิลเป็น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มิล และสูงขึ้นอีก แปด มิลเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด มิล แต่ฐานล้อ สองพันหกร้อยสี่สิบ มิลเท่าเดิม เทียบกับสเปคญี่ปุ่นที่ minor change เมื่อ สาม ปีก่อนนะ งานดีไซน์ภายในภาพรวมนั้นก็ถือว่าพยายามให้สอดคล้องกับแผงประตูมากขึ้น ช่องแอร์อะไรต่างๆนั้นก็จะมาเป็นแบบเหลี่ยมในบริเวณตรงกลาง ซ้ายขวาก็จะมาเป็นแบบช่องวงกลมตามที่เห็นนี้ เมื่อก่อนนี้บอกเลยว่าฮิตมาก และเส้นสายต่างๆนั้นก็จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นอีกเช่นกัน ไฟ Ambient Light ครับ ปรับได้ถึง หกสิบสี่ สี และ ยี่สิบสี่ เฉดที่ทำให้เลือกได้ตามใจชอบผ่านจอตรงกลางที่จะมีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อม Android Auto และระบบ Infotainment ของทางฝั่งยุโรปโดยเฉพาะ ระบบปรับอากาศนั้นก็จะมาเป็นแบบแยกฝั่งซ้ายขวาแต่ยังไม่มีแบบแอร์ที่จะรองรับกรองอากาศ Nano E นะ มาตรวัดก็จะมาพร้อมกับกราฟิกที่ดูอลังการตามสไตล์ Corolla Altis โฉมใหม่ ซึ่งจะมีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และพวงมาลัยดีไซน์จะคล้ายกับ Prius และ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ มากขึ้น นอกจากนี้นะครับก็ยังมีมาตรวัดบนกระจก Head Up Display มาให้ก็ถือว่าออปชันที่กล่าวมานั้นไม่ดูตกยุคอีกต่อไป คอนโซลกลางเองก็จะมาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมระบบถอยจอดระบบช่วยเหลือการขับขี่ Toyota Teammate ที่จะมีมาให้พร้อม รวมถึงบรรดาฮีเตอร์ต่างๆอีกด้วย ช่องเก็บของอะไรต่างๆก็จะมาเป็นแบบอเนกประสงค์เลยทั้งช่องเก็บของด้านหน้าที่จะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ที่วางแก้วน้ำคู่และกล่องคอนโซลกลาง รวมถึงเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้าที่จะมีสวิตช์การขับขี่และ auto brake hold เสริมเบรกมือไฟฟ้ามาให้ครบ ถ้าสังเกตดีๆไฟอ่านแผนที่นะครับก็จะมีดีไซน์เหมือนกับ Toyota หลายๆรุ่น ซึ่งตัวไฟก็จะมาเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเคย และบนหลังคาเองก็จะมาพร้อมกับ Panoramic Glass Roof ที่จะมาเป็นแบบกระจกตามที่ได้บอกมา และมือจับนั้นก็จะมีเฉพาะด้านหน้าเช่นเคย ด้านหลังแน่นอนนะครับ ถูกตัดออกไปแล้ว ยังดีนะเนี่ยเข็มขัดนิรภัยที่ไม่ถูกตัดออกเรื่องเกี่ยวกับการปรับสูงต่ำได้ ส่วนตัวเบาะนั้นก็จะปรับให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นอีกเช่นกัน อย่างไรก็ตามยังมีเรื่องน่าสงสัยอีกจุดก็คือ พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังจะกว้างกว่าเดิมไหม กับเบาะหลังหน้าตาเป็นอย่างไร เพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่ลูกค้า C-HR รุ่นแรกนั้น concern กันนั่นก็คือกำลังสงสัยว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมขนาดไหน เนื่องจากว่าจุดอ่อนของ C-HR นั้นนะครับก็อยู่ที่เบาะหลังนั้นไม่ได้กว้างที่คิด เนื่องจากว่าการออกแบบภายในห้องโดยสารนั้นที่ทำให้รถนั้นดูตีบตัน เนื่องจากว่างานออกแบบนั้นก็จะเน้นความโฉบเฉี่ยวมากกว่าความอเนกประสงค์และพื้นที่แบบจัดเต็ม แม้ว่าขนาดนั้นก็จะไม่ได้เล็กไปกว่ากันเท่าไหร่นักเมื่อเทียบกับ Corolla Cross นะ ส่วนระบบความปลอดภัยแน่นอนว่ามาพร้อมกับ Toyota Teammate ทั้งการขับขี่และการถอยจอด และ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่จะรองรับฟังก์ชันต่างๆ มากมายทั้งเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ตรวจจับได้หลายสถานการณ์ ระบบควบคุมรถออกนอกเลนและปรับให้รถอยู่ในเลนกลาง ระบบเบี่ยงสิ่งกีดขวางอัตโนมัติ ไฟหน้าสามารถปรับลำแสงได้ตามสภาพถนนต่างๆ รวมถึงระบบเติมมุมอับด้านหน้าด้านข้างขณะถอยหลัง และขณะกำลังลงจากรถมาให้ครบแล้วมาขุมพลังนะครับ ก็บอกกันก่อนว่ายกสเปคมาจาก Prius ก่อน เพราะเนื่องจากว่าเบื้องต้นนั้นเหมือนกันเป๊ะเลย อาจจะมีต่างแค่ตัวเล็กๆน้อยนะ โดยเริ่มจากขุมพลังเครื่อง พันแปดร้อย ก่อนก็จะมีกำลังรวม หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แบ่งเป็นเครื่องยนต์ เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ก็จะมีทั้งแบบไฮบริดเพียวๆเลย กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้า โดยจะแบ่งเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้า ในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยหก นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าหลังสำหรับรุ่นขับสี่จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด แปดสิบสี่ นิวตันเมตร มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ อี โฟร์ ให้เลือก ปิดท้ายด้วยเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ก็จะมีกำลังรวมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม แรงม้า แบ่งเป็นเครื่องยนต์ ห้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้ากำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยแปด นิวตันเมตร เสริมด้วยแบตเตอรี่กำลัง สิบสามจุดหก กิโลวัตต์ รองรับการชาร์จสูงสุด สองร้อย โวลต์ แน่นอนนะครับว่าวิ่งในโหมด อี วี ล้วนๆนะครับ ก็อาจจะได้ประมาณ แปดสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร อันนี้อ้างของ Prius นะ ส่วนของ C-HR อาจจะต่ำกว่านั้นเพราะตัวรถที่ดูต้านลมมากขึ้นนั่นเอง พื้นฐานตัวรถยังคงเป็นแบบ ที เอ็น จี เอ ซี เช่นเคย โดยจะมาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังก็จะมาเป็นแบบอิสระ Double Wishbone มีเหล็กแกนโค้งมาให้ทั้งหน้าและหลัง พร้อมดิสเบรกสี่ล้อ และพวงมาลัย power ไฟฟ้าตามระเบียบ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นของ Toyota C-HR ก็จะมีประมาณนี้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรเต็มๆเมื่อไหร่นะครับ รวมถึงราคาจำหน่าย เดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งสำหรับการจำหน่ายนั้นในเบื้องต้นนะครับ ประเทศที่ได้ไปต่อก็คือยุโรป เนื่องจากเป็นประเทศที่ผลิต C-HR โดยเฉพาะ ซึ่งจะมีโรงงานที่อยู่ที่ตุรกี รองลงมานะครับก็จะมีออสเตรเลียและโอเชียเนีย ซึ่งจะมีแนวโน้มที่จะทำตลาดเหมือนกัน ส่วนประเทศที่ question mark ไม่ว่าจะได้ทำตลาดต่อไปหรือไม่นั่นก็คือไต้หวัน เพราะว่าประเทศนี้ค่อนข้างจะ unique พอสมควร แต่ที่แน่ๆประเทศที่ไม่ได้ไปต่อก็จะมีอเมริกาที่เลิกทำตลาดเพราะว่าไม่ถูกใจทางลูกค้าฝั่งนั้น รวมถึงญี่ปุ่นที่จะเลิกจำหน่ายในเดือนกรกฎาคมสำหรับรุ่นปัจจุบัน และรุ่นใหม่ไม่มี ส่วนเอเชียนะครับ โอกาสที่จะมานั้นน่าจะต่ำมาก เพราะว่านอกจากประเทศไทยแล้ว C-HR นั้นยอดขายก็ไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่นัก และหน้าที่ทั้งหมดนี้ก็โอนไปให้ Corolla Cross ทำตลาด Crossover ที่ต่ำกว่า Fortuner แทนไปแล้วกันนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามอย่างที่บอกไป เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้